เมื่อเสีย ไปบักพริกดิบ
ไปไป
เผ็ด
ขึ้นบ่พ่อลกต้นมันใส่หล่นเฮียไปเด็ดเอาอยู่บ้าน
คือเดี๋ยว ขึ้นไปเถอะไป ตึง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 พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หมกปลาซิวเด้อพี่น้อง
คนสองมันสิตีอยู่กันป่าน
ครับผม
มัน
ยายเพิ่นเฮ็ดหมกปลาซิว
ตีได้
ก็ได้แม่อธิบายให้ลูก
คนสอง
ไอ้ผู้ชมฟังเลยให้ลูกฟังดู
แหลมกับแพ้แล้ว
ฮะ
ได้บ่
คลิปไอ้ อูปลาซิว
ว่าแต่กัน
อูปลาซิวยามแรงใส่ผักกระแยงอร่อย
เราไปนึกไป
แซ่บ
ตาแตกเลย
เอาแบบ
หมก
บักห่านี่โม่
หมกไปตองเฮ็ดอร่อย
แม่นความห้องหมอ
หมกปลาซิว
สองปีแรกให้มันหลอดตัว
ตัวเว้ยหกเดือนนั่นเจ็ดเดือนเลยสองโลเจ็ดเลยไปเลย
เดี๋ยวเขามาประมูลมันใกล้รถใส่เขามันจะบ่ได้ครับแต่ใกล้ร้อยใส่เขาเลย เห็นแต่ว่าอยู่สิสามสี่พันหมดเลยอยู่
โต้หาเขาบ่มีอึ้งอยู่ อึ้ง
เร็ว
มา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  มา
มามา
ค่ะสวัสดีจ้ะวินัยตา
มามา หมกปลาซิว
ครับผม
เอาเพื่อนเอา
ว่านผู้ใด
ปี ปีสะบ้อน คนคนบ้านละของนี่
ครับผมหมกปลาซิวครับ
ก่อนไปที่หมกไปที่แซ่บแซ่บ
ไอ้เล็ก เจ้าผู้ใดเห็นบ่บ่ฮู้จักเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บก้อย
หมกปลาซิวครับผม
สุดยอดเลย นี่เครื่องบู
อันนี้หมกปลาซิวใส่ใบตองนะครับผม แต่สีใดเป็นจังสีนะครับผม แล้วก็นึ่งนะครับผม
เจ้าไปอยู่ไสอ่ะ
นั่นละ
ก็บ่เห็นจักเที่ย
เบิดเท่านั้นครับ
อยู่บ้านนี่แหละ
มาแต่ทำงาน
เบียร์เอาเบียร์เลือกยัง
เอ้ยว่าว่าว่าเอาเอาเอากันเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวที่ครับ
นะเบียร์มีเด้อ
เบียร์มีอยู่ด้วย
เด็กบ่กินบ่กินเศร้ามันเศร้าแล้ว ซึกมาเศร้าบ่กินเหล้ากินเบียร์ได้หมอนี่นิสัยดีเด้อนาคต
ว่าบ่กินก็ดีอยู่แต่แสดงว่าเครื่องผมบ่ดีจัง
ครับ
บอกเมีย
มันขาดหมกข้าวตาสุกอยู่หันนี้
มีคนละอย่าง
นี่แหละมูซอยสาดไปจาก
มกแล้วไปหนึ่งเนาะบัดนี้เนาะ
เจ้าก็
ไปย่างไปย่าง
ไว้
ไปย่างใส่ใบตอง
บอลตีมูนี่
แต่บ่แม่นซุ่มพ่อ
แม่สาดตุ้มเฮาบางทีทุกคนนี้ประเทศไทย
อ๋อย่าง อันนี้เฮาสิเอาไปย่างนะครับผม
ย่าง
ทุก
ครับผมเฮาสิไปย่างเลยครับบัดนี้
ภาษีที่ประยุ่งอยู่นี่ก็คือว่า
เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย มกอะ มกครับ
เดี๋ยวมองแข่งเอาไป
โอ้ยเท่านั้นแม่เอามาอีกสักหมดดิ มาใส่
เดี๋ยวก็บ่กินหรอก
ปูแหละมาหมูมันมันอยากไป
สุดยอดเลยครับ
มันมันสิได้หอมเป็นเรา
อุ้ยเบิดสุดยอด อันนี้ว่าคุณแม่ว่าคุณแม่ ขอร้องนะครับผม
สิบนาทีไปพันสาม
ครับผม เบิดเท่านั้นพี่น้อง ปิ้งให้มันขมขมหอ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 ม บ่แม่นขมขมนะหอมหอมนะพี่น้องหอมหอม
เราอยู่ในเมือง เราอยู่ในเมืองว่าคุณแม่ คุณแม่
ครับ อันนี้ก็เอิ้นหมกปลาซิวเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิแกะให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผม
แม่แม่เขา ครับ
ครับ
มากับพ่อหน่อยแล้วเดี๋ยวหน้าหมอหน้า มันหน้ากาแฟ
นี่ดีไปเนี่ย
แกะ
ไข่
ปลาซิวเดือนหาปลาซิวเดือนหาสุดยอดสุดยอด
มันก้อมือ
เอาไปมือหัวไหมเบ็ด
บอกอิ่มละ ให้อู้เที่ยวสักคำ มันนะมันแสบเลย
เขาที่ไหนหนึ่งเขาเหนียวป่ะ
ใส่กันแสบให้คำหนึ่ง
เอาเย็น
ดูไปเที่ยวพี่น้องนะ
แม่
เออ เออ บอก บอกว่าเสียปืน
บ้านเจ้าหน่อยพี่น้อง แซ่บไหม หาปลาแล้วครับแซ่บเนื้อแล้วกันนะครับผม พี่น้องเอ้ย